เรื่องใหญ่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Bitcoin break 61,000 62,000 ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพราะอะไร แล้วก็หลังจากนี้เอาคอยกำลังจะมาแล้วหรือเปล่า มีสัญญาณดีอะไรบ้าง คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ รวมถึง Target ของ Bitcoin เล็กๆ ในช่วงนี้จะไปถึงเท่าไหร่ break all time high 70,000 กว่าเลยหรือเปล่า คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอพาไปดูที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าหลายๆตัวตอนนี้เขียวกันอย่างที่เห็นนะครับนะก็ซัดขึ้นมา 22%นะครับแล้วก็คอขึ้นมา 15% Gala 13% Fed 17% Lido 12% Sei 16%นะครับก็หลายๆตัวตอนนี้ Double Digit pump ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ Bitcoin ขึ้นมา 5%นะถือว่าเป็นเรื่องที่นานๆจะเกิดขึ้นนะฮะ Bitcoin 5%นะครับวันเดียวนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับนะมีเรื่องของลุงเจริญนะครับนะที่ได้พูดในอีเวนต์แจ็คสันโฮนะครับในวันศุกร์3ทุ่มซึ่งลุงก็ได้ตอกย้ำนะครับว่าการลดดอกเบี้ยกำลังจะมาแล้วนะครับก็ถือว่าดาวโจนส์ก็พัมขึ้นมานะครับตลาดหุ้นก็พัมขึ้นมาในช่วงนี้นะครับเขาได้บอกนะฮะว่า the time has come นะครับนะ to adjust policy นะครับนะหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของดอกเบี้ยนั่นแหละหรือว่าการลดดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับซึ่งดอกเบี้ยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่สูง ที่สุดในรอบ 23 ปีนะเพื่อนๆนะถือว่าเราอยู่ในจุดที่ นะครับหลายคน อายุ 20 ต้นๆเรียกได้ว่าสูงสุด ตั้งแต่เคยเกิดมาเลยนะครับนะในเรื่องของดอกเบี้ยนะก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะที่หลายๆคนอยู่ในตลาดคริปโตและดันมาเจอกับภาวะ ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้นะครับแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้แหละนะถือว่าเป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับนะว่าจะมีสิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะหรือว่าการพัมจะมาหรือไม่หลังจากนี้แต่ที่แน่ๆวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทีนี้จะไปดูที่ตลาดคริปโตกันบ้างนะครับอย่าง Tether นะครับล่าสุดก็ถือว่า เม็ดเงินนะครับ Market Cap ของ USDT ที่ถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีที่ส่งผลให้ตลาดคริปโตพัมขึ้นมาได้เหมือนกันเนี่ยก็คือตอนนี้เป็น all time high อีกแล้วนะครับถ้าเราดูในช่วงตอนปี 2023 นะครับจะสังเกตได้เลยนะว่าพัมมาโดยตลอดนะครับขึ้นเป็น all time high เรื่อยๆอยู่แล้วในตอนนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูในช่วงตอนที่แบบเป็นยุค bull run นะ 2021 อะไรแบบนี้นะฮะก็เหมือนกันก็คือเป็นจุดที่ Tether เนี่ยเป็น all time high ก็คือขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ Bitcoin หรือว่าตลาดคริปโตก็ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยบวกเหมือนกันนะครับอันนี้เยี่ยมเลยนะฮะรวมถึงถ้าเราดูนะครับ global money supply นะฮะหรือว่าในเรื่องของสภาพคล่องต่างๆทั่วโลกที่ได้เอามารวมกันแล้วก็พอตเป็นกราฟเป็นเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Invest Answer นะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าราคา Bitcoin ก็มีโอกาสจะไปตามๆกับตัว Money Supply เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ all time high เพื่อนๆแบบที่เราได้คุยกันไปในหลายๆคลิปนะฮะว่าตัว Money Supply all time high แต่ราคา Bitcoin เนี่ยมันแหลกอยู่หรือว่ามันยังไม่ไปหลายๆคนอาจจะ เลิกเชื่อไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันจะไปอารมณ์แบบว่าเฮ้ยต่อให้ทุกอย่างมันดีนะ มันกำลังเหมือนจะไปนะ แต่ถ้าราคาบิตคอยออกข้างมานานอย่างช่วงนี้170 วัน บางคนก็อาจจะถอดใจเชื่อไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็พอคนถอดใจเชื่อ จนทำให้คนเปิด short กันหนัก ถ้าเราดูในกราฟที่ผ่านมาหรือว่า 2-3 วันที่ผ่านมา คนเปิดสัญญา short หนักกว่า long จนทำให้ funding rate ติดลบไปแล้วนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ พัมเขียวฟินอย่างที่เห็นอย่างเมื่อคืนนี้หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Money Supply เนี่ยมันพุ่งขึ้นมานะโอเคแหละบางทีราคา Bitcoin อาจจะยังไม่ไปแต่ไม่นานมันมักจะตามๆแล้วกัน หรืออย่างในช่วงนี้นะครับนะ global supply pump ขึ้นมานะครับ Bitcoin ก็ร่วงแรงๆได้เช่นเดียวกันนะแต่คือเป็นการย่อนั่นแหละซึ่งมันย่อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะต่อให้มันเป็นขาขึ้นแรงๆแบบนี้ก็เหอะถ้าเราดูย่อรอบนี้ 30% 40% เรื่อยๆนะเพื่อนๆอันนี้เห็นแบบนี้นี่คือ chart week 40% นะอันนี้หน้ามืดเลยนะครับยังไงก็ถ้าใครตกรถอะไรยังไงผมว่าไม่ต้องรีบอะไรนะครับผมว่ายังไงมันย่อมาแบบอย่างเงี้ย มีให้เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่อาจจะสักเดือนนึงสมมติถ้ามันขึ้นจริงๆนะผมว่ายังไงก็มีการย่อแหละแต่ก็เดือนนึงอาจจะย่อสักครั้ง2ครั้งอะไรแบบนั้นยังไงก็รอดูกันแล้วกันนะครับไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปไล่ราคาอะไรจะได้สบายใจกันมากหรือว่าถ้าใครเป็นสาย spot อันนี้ ผมว่าชิวๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้ตลาดพัมขึ้นมาในตอนนี้นะครับคนจะหนีไปไม่พ้น DXY นะครับที่ตอนนี้หลุดลงมาแล้วนะครับนะหรือว่าลงไปหนักมากๆนะครับแท่งแดงใหญ่เลยนะครับในตอนนี้อันนี้คือ chart week เลยนะข้อมูลจากทางคุณ JJ Cycle นะครับนะหรือว่าถ้าเราดูนะครับตอนนี้ก็เห็นข่าวค่าเงินบาทแข็งค่าแล้วจริงๆดอลลาร์มันอ่อนแรงด้วยนั่นแหละนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่36เนาะตอนนี้ปาเข้าไป34แล้วในตอนนี้นะครับก็ถือว่าดอลลาร์อ่อนเงินบาทก็แข็งขึ้นนะครับก็ ราคาก็เป็นตามที่เห็นนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่ในเรื่องของDXY เนี่ยหรือว่าดอลลาร์มีความอ่อนค่าลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะเดี๋ยวผมขอตีในเรื่องของ trend line ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะแบบนี้นะครับในอีกครั้งหนึ่งก็แบบนี้นะครับเราจะสังเกตได้เลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY หลุด DXY หลุดหรือว่าดอลลาร์อ่อนนั่นแหละนะครับ Bitcoin pump Bitcoin pump รอบนี้ DXY หลุดแล้วหรือยังนะครับถ้าเราตีแบบนี้ ก็หลุดแล้วนะครับหรือว่าถ้าเราแบบตีแบบนี้ อุ้ยแป๊บนึงนะ ก็หลุดแล้วเช่นเดียวกันคือจะตีอย่างนี้ องศาไหนก็หลุดแล้วนะครับนะในตอนนี้นะครับก็ ไปแล้วหรือยังเพื่อนนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่ารอบนี้มาเหมือนรอบนี้เหมือนรอบนี้หรือไม่นะครับที่จะไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับสำหรับราคา Bitcoin เป้า target นะครับก็ถือว่ามันทำทรงascending triangle แบบที่ทำคลิปไปเมื่อวานนี้นั่นแหละนะครับนะก็เบรกขึ้นไปแล้วหล่อๆเลยนะครับซึ่งเป้าเนี่ยก็อยู่ที่ 68,000 นะครับนะเป้าแรกนะ 68,000 ก็วัดในเรื่องของความสูงตรงนี้นะครับนะแล้วก็วัดขึ้นไปตรงนี้นะครับก็หวังว่ามันจะไปถึงแล้วกันแต่ก็ถ้ามันไปถึงเนี่ยก็ต้องรอลุ้นนะว่ามันจะ break all time high ไปได้เลยหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันถึง 68,000 เนี่ยก็หมายความว่ามันก็จะติดแนวต้านเดิมอีกทีนั่นแหละนะครับนะหรือว่าอารมณ์แบบเป็นสามเหลี่ยมแบบใหญ่ๆเลยเพื่อนๆนะก็อันนี้เป็นสามเหลี่ยมปากอ้านะก็ไม่รู้ว่าพอไปรอบนี้แล้วจะผ่านไปได้เลยหรือเปล่าซึ่งมันติดมาหลายรอบแล้วนะ1 2 3นะครับถ้ารอบนี้มาชนหัวมงเนี่ยนะฮะ ไปได้สักทีนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ไปเนี่ย อีกแล้วนะครับนะมาอีกรอบนึงผมว่าคน ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็นานมากแล้วนะ170 180 วันนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันจะลงมาแบบนี้ก็ยังไงเผื่อใจเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันจะเบรกขึ้นไปเลยอันนี้โอเคแล้วก็หล่อมากๆเลยนะครับหรือมันอาจจะย่อลงมาใน time frame 4 ชั่วโมงเรียกได้ว่า pull back ช่วงเสาร์ที่นี้เงาๆเสาร์ที่นี้ รับอยู่ไม่ทำ low ใหม่แล้วก็ไปต่อแบบนี้ก็สวยนะครับถ้าใครตกรถนะครับผมว่าเดี๋ยวรอจังหวะ ผมว่าไม่สายเกินไปหรอกนะครับรวมถึงนะครับนะถ้าเราดู Bitcoin ใน cycle นี้นะครับอันนี้คือวัดตั้งแต่ในช่วง low ที่ผ่านมานะคือจุด low สุดอะนะ ถ้าเราดูตอนนี้ถือว่าเป็น cycle ที่ดีนะ 2024 เนี่ยนะครับคือแรงกว่า cycle ก่อนหน้านี้เสียอีกนะครับ cycle 2024 คือสีชมพูเข้มๆอันนี้นะฮะ ถ้าเราดูนะครับนะเปรียบเทียบกับตอนปี 2021 เนี่ย performance ได้ดีกว่านะอันนี้คือไม่ได้นับ halving นะอันนี้คือนับ ต่ำสุดเลยนะครับคือจุดไหนหลุมนั่นแหละหรือว่า Bitcoin 16,000 นั่นแหละนะครับรอบนี้ถือว่าดีมากๆนะครับดีกว่ารอบที่แล้วเสียอีกนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ใน progress ที่ดีอยู่ไม่ได้ว่าจะแย่อะไรต่อให้ราคา Bitcoin ออกข้างมานานๆเนี่ยหลายคนทนไม่ไหวเนี่ยนะครับก็คือโดยรวมแล้วไม่ได้แย่นะแต่ก็อย่างนี้แหละนะครับนะ Bitcoin มันไม่ง่ายกับเราอยู่แล้วใครบอกว่าโอ้โหถือ Bitcoin ง่ายจังเลย โอเคแหละถ้าคุณแบบไม่ได้จ้องมันมากอะโอเคง่ายนะครับคือคุณมีงานมีการที่อื่นทำนะครับคุณมีธุรกิจคุณมี สิ่งที่ต้องดูแลคุณมีงานประจำของคุณอยู่อันนี้ถือทิ้งๆชิวๆนะครับแต่ถ้าใครแบบโอ้โหอยากจะเอาเงินกับ Bitcoin จ้องมันยังหนักจ้องมาทุกวันอ่ะผมว่าบางทีอาจจะสู้กับคนซื้อทิ้งๆไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับนะเพราะว่าคุณจะโดนตลาดซัดซะน่วมอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราดูมันบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะเล่นงานกับความคิดของเราเสมอๆอยู่แล้ว Bitcoin นะเพราะว่ามันยังไงมันต้องไม่ให้เราได้ตังค์เยอะประมาณนั้นนะฮะคือคนส่วนน้อยต้องได้ตังค์อะพูดกันง่ายๆนะครับนะยังไงก็ถือว่า cycle นี้ตอนนี้นะครับ ในขณะที่เราอยู่ในตอนนี้คนดู ใน YouTube เนี่ยเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยถือว่าน้อยมากๆอะประมาณแบบในช่วงก่อน bull run ปี 2021 ด้วยซ้ำนะในตอนนี้ต่อให้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 60,000 นะ คนดูก็ยังไม่ได้มาแล้ว คนดูก็ยังไม่ได้กลับมาเพื่อนๆในตอนนี้นะครับน้อยกว่าในช่วง bull run ที่แล้วเสียอีกนะครับก็ถือว่าเรายังอยู่ในจุดที่ early มากๆอยู่เหมือนกันในตอนนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดฟิวเจอร์นะครับนะแล้วก็อยากจะหาแพลตฟอร์มที่สามารถเทรดได้ทั้งคริปโตนะครับรวมถึงเทรดดัชนีต่างๆ Forex นะครับหรือว่า S&P 500 ทองคำน้ำมันอะไรแบบนี้ก็สามารถที่ใช้ทาง PrimeXBT กันได้นะครับแต่จะเป็นเน้นเทรดฟิวเจอร์ซึ่งสาย spot จะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าใครชอบใช้ leverage เทรดฟิวเจอร์ก็ลองศึกษาตัว PrimeXBT กันเอาไว้ได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับซึ่งตัว PrimeXBT ตัวนี้จะสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง MT5 หรือว่าใช้ผ่านเว็บได้เลยทั้งเทรดคริปโตแล้วก็เทรดดัชนีต่างๆนะครับไม่ต้องไปแยกใช้โปรแกรมใดๆให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับรวมถึงอีกหนึ่งข้อดีนะครับก็คือการฝากถอนจะสามารถใช้ธนาคารบ้านเราได้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้ P2P ให้เสี่ยงที่บัญชีจะโดน freeze อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ QR Code พร้อมเพย์หรือว่า True Money อะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะครับสะดวกมากๆในการฝากแล้วก็ในการถอนเงินออกไปนะครับและย้ำอย่างเช่นเคยนะครับว่าการใช้ leverage มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับถ้าเราผิดทางเราอาจที่จะสูญเงินไปได้เลยนะครับอย่างไอ้เทรดด้วยความระมัดระวังซึ่งถ้าหากใครไม่มีประสบการณ์ในการเทรดผมก็ยังไม่แนะนำนะครับให้ไปเทรด spot กันจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครเป็นสาย future อยู่แล้วชื่นชอบอยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษากันได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับนะถือว่าตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่เป็น Bitcoin season อยู่นะครับนะเพราะว่า Bitcoin ทำได้ค่อนข้างดีในตอนนี้นะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัว Crypto Market Cap ที่เอา Top 10 ออกไปนะครับในเรื่องของตัว Dominance นะก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมีการเบรกขึ้นมาแล้วในณขณะนี้นะครับนะเบรกขึ้นมาได้ในรอบกี่วันนะขอดูซิ144 วันนะครับถือว่าเบรกมาละในตอนนี้ ซึ่งถ้าเราดูเนาะอันนี้ด้านล่างนี่คือผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างให้เฉยนะว่าโอเคแหละนะครับนะตอนนี้เอาคอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับนะมันเริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้นะครับถ้าเราดูก็เห็นเลยแหละว่าเอาคอยตัวนี้ outperform ค่อนข้างแรง SAT อย่างเงี้ยนะครับนะ SAT จริงๆผมโพสต์ไปใน Discord นานแล้วนะครับถ้าเราดู SAT เนี่ยก็คือทรงค่อนข้างดีนะเบรกขึ้นมาอันนี้ตั้งแต่วันที่ 18 อันนี้ 17 อันนี้ 13 นะครับคือมันตั้งทรง Cup and Handle หล่อๆมาเลยนะครับสำหรับ SAT แล้วก็อย่าลืมว่า SAT มีสัญญาณเขียวคอไปตั้งแต่วันที่ 12 แล้วนะครับมีสัญญาณเขียวตอนนี้ก็คือแบบ จะมาไล่ก็เหนื่อยนิดนึงนะผมว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยนะฮะ SAT วันนี้พุ่งมา 20% ผมว่ามันแรงมากแล้วนะครับอย่าไปไล่อะไรผมว่าเดี๋ยวรอจังหวะย่อกันก่อนดีกว่านะครับนะก็ถ้าหากใครอยู่ใน Discord ก็อย่าลืมเข้าไปในห้องแบบแมนกราฟตรงนี้กันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์กันนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ altcoin dominance กันบ้างนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วในรอบ 144 วัน ซึ่งพอมันเบรกมาแบบนี้นะครับนะก็ต้องรอดูนะว่าจะเบรกขึ้นไปแล้วก็ไปได้ไกลๆได้จริง หรือว่าไปเป็นของจริงได้หรือเปล่านะครับนะเหมือนอย่างรอบนี้แล้วก็มาอย่างรอบนี้แต่ยังไงแล้วก็มันถ้าเราดูนะเพื่อนๆรอบนี้มันไปนะ แต่มันก็ย่ออยู่ดี ย่อหนักนะ อันนี้คือย่อหนักเลยนะครับ ไปนะ ย่ออยู่ดี ไปนะ ย่ออยู่ดี คือยังไงต้องย่ออ่ะเพื่อนๆ ไม่สายเกินไปนะครับนะที่จะหาจังหวะผมว่าอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอะไร แต่ก็ดูว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับ altcoin ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู Market Cap ของ altcoin นะครับที่เอา Ethereum กับ Bitcoin ออกไปแล้ว ในตอนนี้นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้มีสัญญาณเขียวมาแล้วนะ หรือว่าตอนนี้ตลาดคริปโตเริ่มมีสัญญาณเขียว Action Zone หรือว่า MACD ตอนนี้อยู่เหนือศูนย์ซึ่ง Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่เหนือศูนย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ MACD นะถ้าเราดู MACD Bitcoin นะ อันนี้คือ Bitcoin นะครับอยู่เหนือศูนย์ไปแล้วก็ต้องรอดูนะว่าเหนือศูนย์รอบนี้เขียวรอบนี้ จะเป็นเขียวที่ ดีได้หรือเปล่านะครับนะเพราะว่าเขียวถ้าเราดูเขียวรอบนี้ fail เขียวรอบนี้ fail เขียวรอบนี้ fail หรือเปล่านี่คือรอบที่ 3 นะถือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่มันจะไม่ fail นะเพราะว่ามัน fail มา 2 รอบแล้วนะครับนะก็รอบนี้อย่าให้ fail แล้วกันถ้าไม่ fail เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะยิ้มได้มากๆเลยโดยเฉพาะแฟนๆ altcoin ที่ total 3 หรือว่าที่เอา Bitcoin แล้วก็ Ethereum ออกไปในการคำนวณเนี่ยเขียวแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จ่อที่จะเบรกแล้วหรือเปล่าในเรื่องของตัว Altcoin market cap นะครับถ้าเราดูใกล้แล้วนะ ใกล้มาแล้วนะครับนะซึ่งถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยยังไงจ้องจ้องเอาคอให้ดีหลังจากนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะครับแล้วก็สวัสดีวันนี้วันหยุดด้วยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ